การที่เราได้ลองพิสูจน์อะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อให้เราได้นำมาสู่ของผลลัพธ์อันเป็นส่วนต่อการศึกษาในเรื่องของการแตกตัวของเบสอ่อนและกรดอ่อน ซึ่งในส่วนนี้ผมจะอธิบายถึงการแตกตัวนะครับของกรดอ่อน โดยมันจะมีที่มาที่ไปอะไรยังไง ผมเนี่ยจะเอายกตัวอย่างนะครับจากโจทย์ข้อนี้นะ
อ่าวิเคราะห์นะครับคำนวณร้อยละการแตกตัวกับความเข้มข้นของกรดแอซิติกในสารละลายที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โมลาร์ทีนี้นะฮะเราก็จะวิเคราะห์ได้ว่าสมการการแตกตัวเนี่ยมันจะได้โดยค่าคงที่นะครับอ่าของเจ้ากรดแอซิติกนั้นเป็นกรดอ่อนเท่ากับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ คูณ สิบยกกำลังห้าทีนี้เราก็เอาสมการการแตกตัวที่เราคิดออกมาได้เนี่ยมาทำการเขียนตามตารางปกติเลยนะครับทีนี้เมื่อเราเขียนตามตารางจากศูนย์เริ่มต้นแล้วเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์นะครับกับเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ที่มันต้องลดลงตามที่ผมเคยอธิบายไปไว้ไอ้เจ้าเปลี่ยนไปนั้นนะไอ้สารตั้งต้นมันก็ต้องลดลงส่วนผลิตภัณฑ์จะมากขึ้นนะครับแต่เรายังไม่รู้เป็นค่าอะไรเราก็แทนค่าไอ้เจ้าสารตั้งต้นเมื่ออยู่ที่สมดุลนั้นเนี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ลบ x และผลิตภัณฑ์นั้นก็คือ x ก่อนทีนี้เราก็เขียนค่านะครับจากค่าคงที่ของการแตกตัวกรดอ่อนเนี่ยเท่ากับ ซี เอช สาม ซี โอ ลบคูณกับ เอช ทรี โอ บวกส่วนด้วย ซี เอช สาม นะ ซี โอ เอช นะมันก็จะเป็นรูปแบบของการหาค่านะครับไอ้เจ้าตัวค่าคงที่ทีนี้เราก็วิเคราะห์ตามลำดับลงมาที่ส่วน K เนี่ยเราจะมาเทียบค่านะครับเพื่อที่จะพิจารณาว่าเราจะใช้เจ้า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ได้หรือไม่ปรากฏว่ามันใช้ได้นะทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ตามปกตินะครับปรากฏมันก็ได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดสามสี่คูณสิบยกกำลังลบสามนะครับโมลต่อลิตรนะหรือว่าโมลาร์ของเจ้า เอช ทรี โอ บวกทีนี้เราก็คำนวณแล้วละกันปกติเลยครับบอกแล้วว่าไม่ยากเราแค่วิเคราะห์ตามลำดับทีนี้เราก็จะทำสำเร็จได้พยายามนึกคิด